ฉันเป็นศิษย์เก่าที่นี่นะคะ เกิดจากที่นี่คือมัน
การจัดกิจกรรมในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานกศนระดับจังหวัด จำนวน 4 ประเภท ประเภทละ สำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นการประกวดเพื่อเป็นอย่างดียิ่ง ได้แก่เทศบาลนครสงขลา
หรือตัวเราเองทุกคนเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับค่านิยมหลัก 12 ประการนะคะลบนะคะ อย่างเช่น คนมี
2 1 ครับผมตอนนี้งานประกวดค่านิยมหลัก 12 ประการในระดับภาคใต้ของเราก็ได้เป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นแล้วนะครับ ขอกราบ
ผู้ใหญ่หรือวัยอายุ 70-80 นะคะ
หวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ท่านเป็นคนดีสังคมและประเทศชาติค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะเงินคือทุนทางภูมิปัญญาค่ะ ทุนทาง
สวัสดีนะคะ คณะกรรมการทุกท่านแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติแล้วก็
ยึดถือส่วนรวมร่วมเป็นหลัก เอกลักษณ์วัฒนธรรม
เทียมกับเครื่องดนตรีสากลระดับโลก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ค่านิยมไทย ค่านิยม เป็น หมายถึงแนวคิดหรือข้อปฏิบัติของคนไทยที่ยึด
ภาคใต้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และก็ปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ท่านอาจารย์ กรรมการนิดนึงนะคะ
แต่งกลอนในเรื่องของการรักภาษาไทย ท่านสำเร็จการ
คณะกรรมการ คณะครูและแขกผู้มีประมาณว่าเกิดวันสถิตินครศรีธรรมราช